ใครที่อยากจะปั้นช่องแล้วก็อยากจะสร้างตัวตนโดยที่เราไม่หลงทิศหลงทางนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การปั้นช่องมีอะไรบ้าง องค์ประกอบของการปั้นช่องทั้งหมดที่ครูแก้วจะให้วันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน หก ข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของรูปโปรไฟล์นะคะ ใครที่เอารูปโปรไฟล์ของตัวเองที่เป็นรูปหมา รูปแมว รูปที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าเป็นรูปภาพอย่างอื่นที่ไม่ใช่หน้าเรานะคะ ให้ไปเปลี่ยนเป็นหน้าเรา ถามว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้เป็นหน้าเรา เพราะตอนนี้นะคะ มันมีมิจฉาชีพเนี่ยเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ มีคนโกง มีคนอะไรอย่างเงี้ยเยอะ เวลาที่เราจะมาค้าขาย เราต้องมีความซื่อตรง มีความซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะ และหน้าเราเนี่ยแหละนะคะ มันเป็นอันดับแรกเลยที่เขาอ่ะจะเข้ามาดู จะเข้ามาติดตาม และเขาจะได้รู้ด้วยว่าเราคือใคร หน้าตาเราเป็นยังไงก่อนที่เขาจะไปดูคลิปต่างๆของเรานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรื่องรูปโปรไฟล์นะคะ ก็คือต้องปรับในเรื่องนี้ก่อน หลายคนยังเอารูปโปรไฟล์ที่ รูปลูกอะไรอย่างนี้ รูปเด็กอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ รูปหมา รูปแมว หรือว่ารูปใส่หมวก ใส่แว่น รูปปิดแมสอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดใครทำอยู่นะคะ ก็เปลี่ยนเอารูปหน้าเราเต็มๆชัดๆไปเลยนะคะ และอย่างที่สองนะคะ ก็คือในเรื่องของข้อมูลนะคะ ว่าเราคือใครมาขายอะไรมาช่วยอะไรมาแก้ปัญหาอะไรให้ใคร ข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ใครยังไม่ได้ตั้งไปตั้งนะคะ ส่วนใครที่ตั้งไม่เป็นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนในวันหน้านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อที่สามก็คือในเรื่องของการทำคอนเทนต์นะคะ ทำคอนเทนต์ยังไงให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ก็คือเราก็ต้อง list ออกมานะคะ ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาเป็นใครนะคะ ใครที่จะมาฟัง คลิปของเรา ใครที่จะมาซื้อสินค้าของเรานะคะ นั่นคือกลุ่มเป้าหมายของเรา ต่อมาพอเรา list ได้แล้วนะคะว่าคือใคร เขามีปัญหาอะไร เขาอยากรู้ เขาสงสัย เขาเอ่ออยากออกจากปัญหาอะไร อยากได้วิธีแก้ปัญหาในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ต่อมาค่ะก็คือการทำคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะดึงคนให้ดูคลิปของเราแล้วหยุดอยู่ที่คลิปของเรา นั่นก็คือในเรื่องของการพาดหัวนะคะ พาดหัวต้องสะดุดตา ถ้าพาดหัวไม่สะดุดตานะคะ ไม่สะดุดตา ไม่สะดุดใจ ไม่ต้องตาต้องใจเลย เขาก็เลื่อนผ่าน เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคลิปของเราต้องมีพาดหัวด้วยเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า นอกจากพาดหัวแล้วอะที่เขาจะหยุดอยู่ดูคลิปของเราจนจบนะคะ ก็คือ ห้า วินาทีแรกในการพูดนะคะ พูดยังไงให้มันกระชาก พูดยังไงให้คนสนใจ อย่างเช่น พูดถึงปัญหานะคะ หรือพูดถึงสิ่งที่เขาอยากรู้ เปิดหัวเรื่องเลย อย่างเช่น ถ้าอยากขายดีฟังคลิปนี้ ถ้าอยากมีผู้ติดตามเยอะฟังคลิปนี้ ถ้าอยากสำเร็จออนไลน์ฟังคลิปนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือจะใช้ใช้คำสงสัยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เคยสงสัยไหม ทำไมทำออนไลน์มานานแต่ยังไม่ปังสักที คลิปนี้มีคำตอบ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน นี่คือให้เราลองทำดู แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขา แล้วเขาจะเข้ามาหยุดฟังคลิปของเราแล้วมาดูคลิปของเรานะคะ ต่อมาข้อที่ห้านะคะ ก็คือการนำเสนออย่างสร้างสรรค์ หลักการของการที่เราจะนำเสนอคลิปอย่างสร้างสรรค์นะคะ ก็คือแปลกใหม่นะคะ แปลกใหม่แก้ปัญหาเขาได้ให้ไอเดียดีๆ แค่นี้ก็คือเป็นคลิปที่สร้างสรรค์แล้วค่ะทุกคน และข้อที่หก ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเวลาที่เราอะ ออกมาทำคลิปออกมาทำไลฟ์คือเราจะต้องมีเขาเรียกว่ามี acting นิดนึงนะคะ ถ้าเราออกมาทำคลิปแบบเอื่อยๆเฉยๆเหมือนคนทั่วไปอ่ะ มันก็คือจะไม่หยุดนิ้ว เราสังเกตไหมเวลาที่เราเลื่อนไปดูคลิปใครแล้วเขาทำท่าแบบตกใจนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบเฮ้ยอะไรตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ภาพหน้าปกภาพคลิปเนี่ยคือมันสำคัญมากๆ รวมถึง energy ในการที่เราจะออกมาอัดคลิป ในการไลฟ์สดก็สำคัญ ถ้าเราทำไม่ได้เราก็หยุดคนดูไม่ได้นะคะเนาะ